ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในระหว่างวันนะคะ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากนายโอลิเวียแบนชาร์ดหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ ไอ เอ็ม เอฟ ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Handelsblatt ยุโรปยังอยู่ในช่วงเงินเฟ้อ แต่ยังมีความเสี่ยงต่อภาวะเงินฝืด พร้อมกับกล่าวว่าภาวะเงินเฟ้อจะทำให้ภาระหนี้สินปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งรวมถึงในโปรตุเกสและสเปน เนื่องจากศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มเติม ทั้งนี้นายแบนชาร์ดได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับแนวโน้มด้านนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปว่า คาดว่า อี ซี บี ยังมีโอกาสที่จะใช้นโยบายการเงินเพิ่มเติม เพื่อเป็นการลดผลกระทบจากภาวะเงินฝืด อย่างไรก็ตามการประกาศยอดดุลการค้าเยอรมนีในเดือนกุมภาพันธ์ ออกมาปรับตัวลงสู่ระดับ สิบเจ็ดจุดสอง พันล้านยูโร ซึ่งลดลงจากเดือนมกราคม และต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ ยังเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาทองคำ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ การปรับตัวขึ้นมีโอกาสทดสอบแนวต้านที่ทองบาทละ สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ค่า อาร์ เอส ไอ จะเริ่มเข้าสู่ภาวะซื้อมากในกราฟ หกสิบ นาที ทำให้อาจมีแรงขายออกมา แนะนำให้ทยอยขายออกเพื่อมาซื้อกลับทำกำไรที่ทองบาทละ สองหมื่นสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ มองกรอบราคาทองคำในคืนนี้ที่ทองบาทละ สองหมื่นสี่ร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ เวลา หกโมงครึ่ง มีดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจขนาดเล็ก และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ